วันนี้ค่ะเป็นเรื่องของชมรมถ่ายภาพอุดรธานีนะคะที่เขามีการรวมกลุ่มกันไปถ่ายภาพสวยๆแล้วก็นำไปลงเว็บไซต์เพื่อให้คนเข้าไปเยี่ยมชมได้นะคะซึ่งเขาจะรวมกลุ่มกันได้ยังไงแล้วก็มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างติดตามได้จากก๊วนอุดรค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีครับก๊วนอุดรวันนี้ครับผมเราอยู่กันที่ลานจอดรถใกล้กับลานสังคีตในสวนสาธารณะหนองประจักษ์ครับผมด้านหลังผมก็อย่างที่เห็นครับ เป็นกิจกรรมของก๊วนถ่ายภาพจังหวัดอุดรครับซึ่งได้นัดกับก๊วน Vios Club ครับนำรถสวยๆมาถ่ายรูปกัน น่าสนใจยังไงเดี๋ยวติดตามไปดูกันเลยครับ
บรรดาก๊วนสมาชิกชมรมถ่ายภาพอุดรธานีนำกล้องคุณภาพชั้นเยี่ยมมาอวดฝีมือการถ่ายภาพของกลุ่มคนรักรถ ยู ดี อาร์ ซี Vios Club และ Mazda บี ที ห้าสิบ ซึ่งเป็นการจัดทริปการถ่ายภาพครั้งล่าสุดเพื่อนำภาพสวยๆไปเผยแพร่บนเว็บไซต์ ซึ่งทริปการถ่ายภาพครั้งนี้มีเหล่ามวลสมาชิกและผู้ที่รักการถ่ายภาพมาร่วมชมความสวยงามของรถที่นำมาโชว์กันเป็นจำนวนมาก เล่าย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก๊วนชมรมถ่ายภาพอุดรธานีเริ่มก่อตั้งขึ้นมาจากผู้รักการถ่ายภาพสองคน คือคุณธานินวงอาสาเป็นประธานชมรม และคุณชายวรวงศ์เทพเป็นรองประธานชมรม ปัจจุบันมีสมาชิกที่เป็นช่างถ่ายภาพสมัครเล่นในจังหวัดอุดรธานีกว่า หกสิบ คนแล้ว ซึ่งคุณธานินบอกว่าชมรมถ่ายภาพอุดรธานีได้ก่อตั้งเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า อุดร photo ดอท คอม ขึ้นมา เพื่อเป็นแหล่งรวมสมาชิกตากล้องสมัครเล่นในจังหวัดอุดรธานี ร่วมกันออกทริปถ่ายภาพ แลกเปลี่ยนความรู้ทัศนคติต่อกัน พร้อมสอนเทคนิคการถ่ายภาพและการเลือกซื้อกล้องอุปกรณ์ต่างๆให้กับสมาชิกใหม่อีกด้วยครับ
ปีที่แล้วประมาณปลายปลายมกรา นะครับ เราก็ มีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง ก็เลยถือโอกาสว่าตั้งให้มันเป็นชมรมอย่างเป็นทางการขึ้นมาซะ นะครับ เพื่อที่ว่าจะเป็นศูนย์รวมให้กับ บรรดาตากล้องสมัครเล่น นะครับ ของจังหวัดอุดรธานีเนี่ยได้มีที่รวมตัวกัน แล้วก็จะได้แลกเปลี่ยนความรู้เทคนิคในการถ่ายภาพ มีที่สำหรับที่โพสต์ภาพแล้วก็คุยปรึกษากันเกี่ยวกับเรื่องการเทคนิคการถ่ายภาพ หรือว่าการซื้ออุปกรณ์ หรือว่ามีที่ที่จะ ซื้อขายของแลกเปลี่ยนของกันได้นะครับ
สำหรับลูกเล่นการถ่ายภาพของก๊วนชมรมถ่ายภาพอุดรธานีจะมีเทคนิคพิเศษที่ใช้ร่วมกันในกลุ่ม คือเทคนิคการแยกแฟลช เป็นเทคนิคง่ายๆที่ช่วยให้ช่างภาพสามารถเลือกจุดตกกระทบของแสงได้ตามต้องการ และเทคนิคการใช้เลนส์มุมกว้างพิเศษ หรือที่เรียกว่าเลนส์ fisheye เป็นเลนส์ที่มีสมาชิกภายในกลุ่มสามารถประดิษฐ์ขึ้นมาเอง นำมาแบ่งปันให้กับมวลสมาชิกได้ลองนำไปใช้ เลนส์ fisheye จะช่วยให้ตรงกลางภาพนูนขึ้น เกิดมิติของภาพ และทำให้ภาพมีความแปลกใหม่ เป็นลักษณะเฉพาะของก๊วนชมรมถ่ายภาพอุดรธานี
ก็ถ้ารวมกลุ่มกันแล้วมันข้อดีก็คือเวลาเราไปทริปอย่างเงี้ยพอเป็นกลุ่มเราไปทริปอะไรมันจะสนุกสนุกกว่าไปคนเดียวไปคนเดียวบางทีบางทีก็อาจจะสนุกแต่บางทีมันก็อย่างไปถ่ายกลางคืนหรือไปถ่ายเข้าป่าเข้าเขาเลยมันก็อันตรายถ้าเกิดเราไปเป็นเป็นกลุ่มสักสี่ห้าคนอย่างเงี้ยก็เออรู้สึกอุ่นใจขึ้น
มีก๊วนมีกลุ่มที่แบบเขาจะออกทริปไปที่ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะแบบได้ไปหลายๆที่แล้วก็จะมี location สวยๆ ก็เลย เออมีเพื่อนไปถ่ายรูปด้วยแล้วก็จะเหมือนแบบว่าได้แลกเปลี่ยนความรู้ในบางอย่างที่เรายังไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะก็จะได้มีเพื่อนเยอะขึ้นด้วยค่ะ
ความอบอุ่นภายในกลุ่มเพื่อน คือส่วนสำคัญที่ผูกสัมพันธ์ด้วยสายใยแห่งมิตรภาพ ของเหล่าสมาชิกที่รักการถ่ายภาพเป็นชีวิตจิตใจ ไม่มีเรื่องการแสวงหาผลกำไรเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะสิ่งที่ได้รับคือความสนุกที่ได้ถ่ายภาพร่วมกันเท่านั้น มีโอกาสช่วยเหลือแบ่งปัน ถ่ายทอดความรู้ให้แก่กัน นำภาพที่สวยงามไปเผยแพร่สู่สาธารณชน และเก็บไว้เป็นความทรงจำที่ไม่มีวันจางหายไป
เราเน้นเรื่องความความความสัมพันธ์ในกลุ่มมากกว่าเราไม่เน้นเรื่องเรื่องเรื่องรายได้เราไม่เน้นเรื่องเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่เป็นพาณิชย์เป็นลักษณะเป็น เป็นคนที่รักกันชอบกันแล้วมาเล่นด้วยกันใจตรงกันชอบแบบเดียวกันมากกว่าฮะครับ
วันนี้ครับเราก็เห็นฝีมือการถ่ายภาพของก๊วนถ่ายภาพจังหวัดอุดรว่าสวยแค่ไหนกันไปแล้ว นอกจากนี้ครับผมเรายังเห็นมิตรภาพและก็น้ำใจอันดีที่เป็นจุดเด่นของก๊วนนี้ครับ ส่วนสัปดาห์หน้าจะเป็นก๊วนไหนนั้นต้องติดตามครับผม วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ